ดีได้ครั้งเดียวอยู่นะแค่นี้แหละฉันต้องทำใจ
โมนะ
โอเค
คุยต่อได้
ไม่ได้มันสำนึกนะเพราะว่ามันให้หนูไปตั้งนานแหละ
อ๋อ
แต่หนูกลัวไง
หนูอยู่แถวไหน
อยู่แถวดอนเมืองค่ะ
โอ้ยใกล้มากเลยลูกเอ๋ยดอนเมือง อันนี้หนูต้องอึบไว้เลยนะ
น่าจะใช่แหละมันน่ากลัวเนาะ
ใช่ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนทำแผลให้
อืม
หนูซื้ออุปกรณ์ทำแผลแล้วก็ให้เพื่อน บอกว่า
เขาก็ทำแผลให้ทุกวันแหละแล้วเขาก็บอกหนูอยู่แหละว่าแบบมันไม่ได้หรอกมันต้องไปเอาออก
อืม ใช่ แล้วทำไมหนูไม่มาเอาออกหนูกลัว
หนูกลัว
หนูกลัวอย่างนี้หนูหนักกว่าเก่าอีก หนูจะกรี๊ดจนตึกบ้านพี่จะร้าวไหมเนี่ย ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจหนูไม่รู้มันมันมันเหนือการควบคุม
เดี๋ยวค่ะ
มันอักเสบอ่ะเนาะมันก็เลยเจ็บอ่ะ
ข้างนี้ดีเล็บไม่หนา น่าจะออกง่าย ข้างโน้นหนา มันก็เลย
ข้างข้างนี้น่าจะเบากว่าข้างนี้หรอตัดน่าจะง่ายกว่าเนาะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเล็บมันไม่หนา
แต่มันมีมันมีก้อนตรงนั้นด้วย
โอ้ยไม่เป็นอะไรหรอก แม่ยะ เอาแว่นใส่ให้หนูหน่อย หนูกลัวกระเด็น
ไหนเอ่ย
ทำไมว่าอยู่นี่
นู้นตรงโน้น
ฮัลโหลครับผม
เออหนูน่าจะเอายาดมมาด้วย
ฟัง
มีเอมโมเนียพี่เขามี
โอ้ยครับผม
อ่ะพี่ดูพี่ใส่ให้หนู
เออคุณดิมก็ถามว่าว่างไหมช่วงบ่าย
ใครนะ
คุณดิม
ว่าง
ว่างสำหรับคุยเสมอครับ
ซ้อมร้องไว้เลยบอกคุณอิม
ครับบ่ายเข้ามาได้เลยครับ
ซ้อมร้องไว้เลย
ครับ ครับไม่
น่ากลัวไหมยายน่ากลัว
แล้วไม่บอกอ่ะ
ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำอะไร
เนาะ
ยายก็รอ
อันนั้นหนูแคร์ออกไปแล้ว
ยายให้กำลังใจ
ยายหนูจะเป็นลมไหมเนี่ยยาย
ยายไม่บอก
ยายบอกยายบอกว่าไม่เป็นลมหรอก
ยายจะเป็นลมแทน
ยายอย่านะ
เดี๋ยวนะ
ทำไง
นิดนะจ๊ะที่รักโอ้ย
มันน่าจะเป็นโพรงลงไปแล้วไหมมันมีหนองออกมาด้วยนะ
เอาไง
ต้องเล่นซ่อนแอบแล้วว่าอันเนี้ย
เอาไง
หนูก็ตัดจนตัดไม่ได้อะ
เบาก่อน
ต้องถามคุณเอื้อมมาต้องมาทุกเท่าไหร่
หืม
ฮะ
ต้องมาทุกเท่าไหร่ถึงจะไม่เป็นซ้ำ
หนึ่ง
ก็หนูคิดว่าหนูจะมาตัดนี่เลยแหละหนูตัดไม่ได้
หนึ่ง หนูต้องดูแลแผล
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนสองเดือน
ยังค่ะลูก
ของยายมาทุกสองเดือนยายเดือน
ลูกขาหนูจะเอาใหญ่ขนาดไหน บอกพี่มา
จะเป็นลม
เดี๋ยวนะคะ หนูอึบไว้ก่อน อ่ะ หนู อ่ะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ ปิดปิด เดี๋ยว ไม่ใช่
มันจะเป็นลม
โอ๊ย อันนี้เรามามาตัดหรือมาลุ้นระทึก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลูก หนูนิดนึง เดี๋ยวหนึ่งปิดปิดก่อนปิด อ่ะ ออกแล้ว ทะลุจริงด้วย อือหือ หนู
โอ้อืมอุ้ยอย่าเบลอเลย
อืม
ก็คือตรงนี้ถ้ามันไม่ออกอะก็คือมันมันน่าจะไม่หายขาดเลยอะเนาะใช่ไหม
มันจะหายไปทั้งนิ้ว
อุ้ยติดเชื้ออย่างนี้เนาะ
ฮะ
โอ้อืม
อันนี้หนูตัดไปบ้างแล้วไหม
ไม่
อันนี้ อันนั้นถูกตรงนี้หนูเจ็บไหมยังยังมีอะไรไหมไม่มีนะ เนี่ย มันไม่มีอะไรค้ำเจ็บไหม
อืมมันน่าจะเจ็บเป็นตัวแผลหรือเปล่ามัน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 ก็เหมือนไม่มีอะไรทิ่มนะ
พี่ก็ว่าเหมือนกัน ใช่ อ่ะ อย่างเงี้ย
โอ้
โล่งไหม
โล่งโล่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโล่ง
โล่งไหม อ่ะไม่มีมะหนูเพิ่งงัดมาด้วยไหม
หนูก็งัดงัดแงะแงะแต่มันไม่รู้ว่ามันออกหมดหรือเปล่า
หื พี่ว่าหมดแล้ว
โอ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะ หนูหยุดให้พี่อ้ำก่อน
โอ้